It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I wanna shop, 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 shopping. It's my life. I need money, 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 money. Yeah.
วัวครับทุกคนทำไงดีครับโอ้โหสาเตรียมมาอย่างดีนะครับทำไงดีครับทุกคนอ๋อเราขอไปหน่อยครับ
เราต้องไปจอด
อย่าทำร้ายเรานะเราก็อ๋อไม่ทำร้ายเราครับจอดครับจอดอ่าวัวก็ร้องเฉยๆครับร้องแบบต้อนรับนะครับต้อนรับเราหนึ่งวัวนี่เป็นทุ่งนะครับทุ่งนาของเราก็มีเถียงนาครับเถียงนาแล้วก็จะมีอันนี้เป็นสระนะครับบ่อใหญ่ที่จริงมันเป็นบ่อเล็กแต่เราเพิ่งขุดนะครับขุดไปนี่เริ่มเลยครับเดี๋ยวเราจะเอาปลามาปล่อยนะครับแล้วก็โอ้โหตรงนี้เป็นนี่ครับเมื่อวานฝนตกครับนี่คือที่เราปั้นเฮ้ยจะตกจะตกที่เราปั้นไหมปั้นเล่นครับปั้นเล่นชิวๆหายใจไม่ออกฝนตกเหรอ
นี่ฝนตกแล้วแบบดูดิ
ฝนตกแล้วมันเป็นนะท่านผู้ชมดูอันเล็กๆกี้คุกกี้แล้วก็มี
คุกกี้เลย มันเป็นแบบใหญ่ๆใหญ่
แอลมอนด์เฮ้ยนี่แข็งเลยแข็งนี่มีน้องวัวน้องวัวไหนเอ่ยน้องวัวยิ้มหน่อยน้องวัวไม่สนใจน้องวัวหันมาเราจะพาทุกคนไปดูรอบรอบสระกันเลยนะครับคุณเทลไปไหมครับไปได้หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เราจะพาไปดูนะครับนี่เป็นผักบุ้งครับผักบุ้งนานะครับผักบุ้งจีนเนี่ยเป็นอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนหายใจไม่ออกร้อน
ต้องดูแล
นี่เป็นนู่นทางนู้นจะเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรต้นมะม่วงเออต้นมะม่วงต้นมะม่วงสามสามต้นนะ
ม่วงเยอะมาก แล้วฝั่งนู้นก็มีต้นใหญ่
นี่จะเป็น บ่อ ไหนนั่นไงต้นอีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนู้นครับเดี๋ยวอุ๊ยทางนี้มันไปได้ไหมท่านผู้ชมดูดิเราต้องลงครับเราต้องลงไปทางนี้ไม่ได้เอาไม้เซลฟี่มาถือเป็นแบบถ่ายอืมอยู่นี่ถ่ายได้แบบนี้แต่ตอนอยู่ที่สมุทรปราการนี่ถ่ายเนี่ยโอ้โหมืดตึ๊บเลยนะครับบอกทางนี้ไปดูนั่นได้ดูมะม่วง
ได้
นะ
อืม
เราเราต้องกระโดดให้มันวินให้ได้ อ่าได้แล้ว รออยู่ตรงนั้นก็ได้ครับ เดี๋ยวมาแป๊บเดียวเรามา พาท่านผู้ชมไปดูแป๊บนึงนะ ทางก็เดินลำบากหน่อยเพราะว่ามันเป็นแบบฝนมันตกแล้วมันชื้น แล้วมันก็แบบเปียกๆระวังมดนะครับนี่มีแมงมุมด้วย ตรงนี้ยังไม่ไถครับ ถ้าไถแล้วก็ สามารถหว่านข้าวได้ นี่ครับ ก็เป็นต้นมะม่วงครับมีกี่ต้น เฮ้ยมีหลายต้นนี่หว่าหนึ่งภาสามหนึ่งอันนี้ตรงนี้หนึ่งครับ ตรงนั้นก็สองสามสี่ แล้วก็มีตรงนู้นอีกอันนี้จะเป็น มะม่วงต้นใหญ่นะครับแล้วก็ ต้นใหญ่แล้วก็ตรงนี้จะเป็นมะม่วงแอปเปิลนะครับมะม่วงแอปเปิล ตอนนี้คลิปก็กี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้สามนาทีอ๋อได้อยู่ได้อยู่ เราจะกลับไปหาน้องแพรวเลยนะครับ อุ้ย เราไปถึงตรงนั้นกันเราจะไปบอก เอ้ยเราถึงแล้วเราจะไป โอ้ยเหนื่อย พักครู่ครับไป